สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวคลิปสั้นๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกนะครับก็คือตอนนี้ไฟ อ่าไฟตรงนี้ไฟส่องป้ายทะเบียนมันขาดนะครับ หลอดไฟนะครับผมซื้อมาเป็นเซตเลย ซื้อมาไว้เปลี่ยนนะครับทั้งไฟส่องเกียร์ไฟ อ่า ส่องป้ายทะเบียนนะครับ ใช้แบบนี้นะครับนี่จะใช้แบบนี้ เห็นไหม มันใสนะมันก็ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่ จับแล้วก็หมุนนะครับ ถ้าไม่สะดวกเนี่ยเราก็เอา เอาปลั๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับถ้าไม่สะดวกเนี่ยดึงปลั๊กออกก่อน แล้วก็หมุน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปด้านขวา ทำปีเลย ก็คือมันไหม้นะครับ มันไม่ต้องหมุนหรือว่าอะไรเลยนะครับเราสามารถ งัดงัดออกอย่างนี้ได้นะครับเนี่ย เวลาใส่เข้าไปใหม่ก็เนี่ยก็ดูตามขั้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปถ้ามันสุดแล้วเราก็ไม่ต้องไปฝืนนะครับเดี๋ยวมันจะแตก แล้วก็เอามาเสียบเข้าที่เดิมนะครับ ก็ดูล็อกมันดีๆทีเนี้ยเราก็ต้องหมุน หมุนเวลาหมุนล็อกเนี่ยก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วนะครับอีกอันเนี่ยอีกข้างหนึ่งก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกัน ก็ถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วเวลาหมุนก็ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หลอดนี้ก็ ดำแล้วเหมือนกัน เปลี่ยนออกเลยนะครับ วิธีการใส่นะครับก็เสียบเข้าให้ตรงล็อกนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิม ให้มันตรงล็อกนะครับ คือวิธีการเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับไม่ว่ารถยนต์รุ่นไหนมันก็เปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีไฟส่องป้ายทะเบียนเหมือนกันเนี่ยแล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกาเพื่อล็อกนะครับแล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเข้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดไฟดูนะครับ พอเปิดไฟนะครับ มันก็ต้องติดนะเอ้ยติดแล้ว เรียบร้อยนะครับ วิธีการเปลี่ยนไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ที่มันขาดก็หาซื้อมาเปลี่ยนนะครับ สั่งทาง เว็บช็อปออนไลน์ได้นะครับ นี่มีขายกัน นี่ก็เป็นหลอดเก่าที่มันขาดนะครับ ดำปีเลย ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ